ชีวิตทำโรงงานถึงจะเหน็ดเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทนเอา วันนี้ได้น้องๆเทคนิคบ้านแพมาช่วย เครื่องจักรทั้งหมด สี่สิบ กว่าตัว กว่าจะปลูกได้ก็หลายเดือนอยู่ครับ กว่าจะเข้าที่ก็ทนเอาหน่อย การเสียดสี เบียดเฉียดเข้ามา ต้องอดทนทุกอย่าง รถสองคันนี้จอดไว้ไม่มีคนขับ ซี เอ็น ซี ห้าแกน สี่แกนอีกสองตัว สี่แกนอีกหนึ่งตัว เครื่องดีกายเครื่องละคม ให้บริการลูกค้า อย่างเหมือนเก่า